สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเงินทองต้องรู้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง สคบ กับแนวทางกำกับสัญญาเช่าซื้อใหม่ค่ะ จากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ เตรียมออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาฉบับใหม่ เพื่อกำหนดแนวทางให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถแทรกเตอร์ และเครื่องจักรกลการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะดูแลผู้บริโภคให้ได้รับบริการที่เหมาะสมและเป็นธรรมนะคะ โดยล่าสุดในระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณะและผู้ประกอบการ ก็ได้มีเสียงสะท้อนในหลายประเด็นเกี่ยวกับสาระสำคัญของร่างประกาศฉบับใหม่นี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะขอเลือกประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปี มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อทำความเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องนี้กันก่อนค่ะ สำหรับการกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อร้อยละสิบห้าต่อปีนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อตลาดสินเชื่อรากหญ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ และตลาดเช่าซื้อรถใช้แล้วเป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันกรอบอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อของรถทั้งสองประเภทนี้ อยู่ในระดับที่สูงกว่าร้อยละสิบห้าค่อนข้างมากค่ะ โดยอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถจักรยานยนต์อยู่ที่ระดับประมาณร้อยละสามสิบสองถึงร้อยละสามสิบห้าต่อปี ส่วนอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อสำหรับรถใช้แล้วอยู่ที่ประมาณร้อยละเจ็ดถึงร้อยละยี่สิบสี่ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ผู้ประกอบการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อรถทั้งสองประเภทนี้ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็เพื่อที่จะนำดอกเบี้ยนี้มาเป็นส่วนชดเชยให้กับผู้ประกอบการที่ต้องแบกรับความเสี่ยงที่สูงขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในด้านหนี้เสียและความเสี่ยงของหลักประกัน รวมทั้งยังมีต้นทุนในการดำเนินการที่สูงกว่าจากการให้บริการลูกค้ารายย่อยจำนวนมากอีกด้วยค่ะ ซึ่งในระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณะและผู้ประกอบการนะคะ ก็มีผู้ประกอบการหลายรายที่ยื่นข้อเสนอเกี่ยวกับรถยนต์แต่ละประเภทที่ได้รับผลกระทบจากการกำหนดอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีค่ะ โดยในส่วนของรถใช้แล้วหรือรถมือสองนะคะ ผู้ประกอบการได้เสนอให้สคบแยกกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยตามประเภทรถยนต์ค่ะ โดยขอให้ปรับเพดานอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อสำหรับรถยนต์ที่อายุเกิน สิบ ปี เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบสี่ต่อปีค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันรถยนต์บางประเภทที่มีอายุเกิน สิบ ปี ก็อาจจะมีอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อที่สูงกว่าร้อยละยี่สิบค่ะ สำหรับรถจักรยานยนต์ ผู้ประกอบการได้ขอให้สคบกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อสูงขึ้นเป็นร้อยละสามสิบหกต่อปีค่ะ เพื่อให้ใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ที่ร้อยละสามสิบสองถึงร้อยละสามสิบห้าต่อปีค่ะ โดยให้เหตุผลว่าธุรกิจเช่าซื้อรถประเภทนี้มีอัตราหนี้เสียที่สูงมาก และผู้กู้ก็ไม่มีหลักฐานรายได้ที่แน่นอน รวมทั้งยังมีข้อจำกัดในการวางเงินดาวน์อีกด้วยค่ะ และในส่วนของรถทางการเกษตรนะคะ ก็มีแนวโน้มที่สคบอาจจะไม่รวมรถทางการเกษตรให้เป็นธุรกิจควบคุมสัญญาค่ะ เนื่องจากลักษณะลูกค้าที่มีรายได้และความเสี่ยงแตกต่างจากกลุ่มทั่วไปค่ะ ซึ่งเราก็คงต้องติดตามต่อไปนะคะว่าท้ายที่สุดแล้ว สคบจะพิจารณาข้อเสนอจากฝั่งผู้ให้บริการเช่าซื้อที่ขอให้แยกกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยตามประเภทรถหรือไม่อย่างไรค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อที่สคบกำหนดไม่สามารถที่จะชดเชยต้นทุนและความเสี่ยงที่แท้จริงของธุรกิจได้ ผู้ประกอบการก็อาจจะไม่สามารถให้บริการเช่าซื้อภายใต้เงื่อนไขธุรกิจเหมือนที่เคยเป็นมาได้นะคะ และอาจจะนำไปสู่การปรับตัวในหลายด้านเพื่อควบคุมความเสี่ยงในการให้เช่าซื้อรายใหม่ค่ะ โดยเฉพาะในด้านการคัดกรองลูกค้าที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังและความเข้มงวดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการจ่ายเงินดาวน์หรือการเพิ่มอัตราการปฏิเสธสินเชื่อค่ะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็คงจะส่งผลกระทบต่อลูกค้าโดยรวมนะคะ และยังอาจจะมีผลต่อธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องในภาคการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนที่รองรับตลาดในประเทศอีกด้วยค่ะ สำหรับการพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดเพดานอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีของสคบก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาติดตามรับฟังประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆ เกี่ยวกับแนวทางกำกับสัญญาเช่าซื้อใหม่ของสคบกันต่อได้ในช่วงเงินทองต้องรู้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ